ไหน
คือบ่เห็นมี
สบายดีป้าลุ
สบายดีป่ะลุง
ง
อ่ะหัวยงเลย
โอ้โอ้
หัวหยองหยัง
สวัสดีพี่น้อง
มีคนมารอดเด้อป่ะลุงอุ้ยอุ้ย
ใส่หมวก
อุ้ยหยัง
อุ้ยอุ้ยทางเดียว
เออ
มาไปใส่ โอ้
บ่ได้เหยียบร้อยมัน
มา
มาไปเที่ยว
ป่า คือเหยียบลอย
อ๋อ
เมารถแล้วพี่น้องนะ
ใช่ บ่จะบอกหมดอ่ะ
อ่า
เหม็นเอ มันหนักต่างหมู่รถดอก
อ๋อ พอดาคือเหยียบลอยใช่
นั่งอยู่ในรถยังใส่หมวก
เหยียบลอยอีลีได้เหรอ
พอได้เรียบร้อย
บริตัวได้เหรอ เห็นจะโหลด
แหมพอได้อยู่ทางหลัง
เหยียบลอย นี่
โดย
อืม
ไม่ใช่ชาราคอ
ดา พอได้ บ่เป็นดา
ดามาวะ แต่ใจดาเด้ใจปดาเด้ คือตื่นมาเทศนอนอิ่มจังปะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้อยู่มาขึ้นลูกมีใจบริหารคนขายของ
คนขายของค่ะ
ไปเที่ยวในเมืองจ้า
ไปในเมืองจ้า
รถคันสีแดงอยู่สักเห็นเนาะ
หัวสั่นลกแรก
อยู่ใช่อยู่สักเห็นไปขายเนาะรถคันสีแดง
เออ
ไปใจไป
อืม
บัดอุดมใจ
จักบ้านนี้
อุดมใจ ตัวห่านเขาขายกองนักเรียนทางอะไร
อืม โอ้ยจะได้ดื้อพอเด็กน้อยเรียนพัดมือ
เนาะ
ใส่ดื้อไปเลย
ตก
ลมก็ดอกเขายันสิได้ปิว
อันนะ
ไม่ได้มีขู่มีคน
หากระหอดบ้านน้องเต้
เออแล้วคนสิหลาย
จะอี
เอ๊ะมองเพิงซบเลย
เออ
อ่ะนี่พอ ไม่ใช่ไม่ตายบ่ นอนหลับบังคับไปไปหอดจังตื่น
แล้วเราแล้วเราสิปุ๊บ
เอื้อปะกะ ใส่เสื้ออันไปหาหน่อไม้แล้วเอื้อนะกันเลย
บ่แม่น
เสียน้องน้องซะว่า
เอ้ยนี่จะไปชื่อหยังเอ้ยนี่
ก็เลย
มา
ตอนเขียวเอื่อย
บ่แม่น
เขียวร้ายโพด
สิไปทอดแขวบ่เอ้ย
บ่แม่น
เออ
เดี๋ยวมึงอยู่พอดังใส่หน่อย
ขี่รถ ขี่รถพอซินขี่รถมังกรน้อยเมื่อนี่
พี่น้อง พอได้ฮอดใส่เลย
เห็นบ่
เนี่ยในขอย
โอ้คนจะตรวจมาทางหลัง
ก่อนนี่เรียนเทพตลาดยันหลุดคะแนน
ฮอดเมืองแล้ว บ่รับไหน
ยังหึงเลย เนี่ย
มาฮอดใช่ละนี่
เจ้าว่าข้ามเมื่อว่าจ้าเขาเสีย
ฮะฮอดใช่ละ ฮอดปักซองบ่
กอง แม่
ห้าร้อยห้าละเอียด
น้อยเนี่ยมึงเลยสิ
นี่แหละมองมองมอเข้าไปทอนเขียวนะ
มีหันเบียดนะ
เล่นี่ข้างซอยเข้าไปเล่นี่เป็นซอยนี่เออ
นี่
ข้ามาจังแวไปถอน
บ้า
บ่ถอนบ่
บ่ถอน
อ๋อบ่ถอนมันก็บ่ถอน
นี่บ่หันสักคิว
อย่าเอาที่อยากถอนหมอเขาอยู่ตรงนี้บ้า
มอนะ ข้างมันคือ
เปิดจอยมาซักอีซุยนะ
โดย
จากเล่สะ
ข้างนี่เนาะ
เขาอยากถอนบุกถอนแทนด้วยค่ะถอนแทนโอ๊ย
หาทางธนาคาร หาทางธนาคารต่างประเทศ
อย่าเฮ็ดเอื้อลูก บ่ญี่ปุ่นบ่ เออ
หนาวดิ
อยู่ใช่อีน้อย
หนาว
นี่เลยคอยคอยมันจีหอดไปนี่
หามานะ
อนุชิตนะใด
อุซิเดดะฮะวะ
อืม
อุซิดะ
อยู่ใช่ไอซีเดียอะไร
พูนอยู่
โรงงานเขาปุดพ่วงกับผู้หญิงอีก มา มา มาก่อนนะ
หอดแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วได้นะ
ทำเลยบ่
ยังก็ลูก
อย่างก้อนจับนะเขาบอกว่าจะไปดู ทุกคนคอสั่น ทุกคน
พี่ยังค่ะพี่บ่
ทางนี้บอก ไปทางนี้เขากำลังใส่ไฟ ใช่หนูกำลังนิ่ม
พาอีโนมาช้อปปิ้งก่อน นี่เราแนวเล่นกอง <laughs> เออหาแนวเล่น ของเล่นเล็กน้อย พี่ยางทั้งห่มพี่ลูก
กูอยากได้เคสโทรศัพท์เด็ก
มายัง
ใครบอกมันคือดัง
ห้ามก็จะได้ตั้งอะไรได้ห้าม ไปไว้กินข้าวดาว
คิวโหลดจัดนี่บ่ เออเออโอเคโอเค
หันโทรศัพท์รถบ่ หึ เฮ้ยหันขายโทรศัพท์รถนะ
วอนอย่างเงี้ยอีน้อยว่า
มีนะห้ามตรง
หันเจมานวมนี่ ขนาดแล้วหันโทรศัพท์ เพราะว่าจะฟังพูด
พี่น้องตั้ม ตั้มตั้ม
หมอว่ะ หมอหน่อยนี่เปล่า
น้อยมันจักไหม
ไว้
มอซินเลยนะ
พูดไม่โดนจะตั้ง อันนี้แล้ว
พามังกรมาออกรถใหม่บ่ อืม เอาตัวเจี้ยห่อผู้หามันจังขี้พื้นมันติด
ได้เลย คนไทยเขาจะอยู่ใส่กันเนาะ
เจ๊เท่าไรอันรถ เขาซื้อเท่าไรก็
เป็นร้อยห้าสิบ
เออแต่ราคาสีกันเลยมีแต่ชีเดียวนี่บ่เจ๊มีแต่ชีเดียวนี่บ่
นี่ อืม
แต่อันนี้
นี่จะต้นนี้บ่หำ
ก็
อืม
มันก็แพง
แต่ว่ามันผ่านอุปสบการณ์มาแล้ว แตกหมดเลย เดี๋ยว มาสองหมุน
ตัวนี้
มีแต่สีแดงนี่บ่
หลีกเลยร้อยหลีกร้อยร้อย
ไม่นี่เลย
หลีกแล้ว
โอ้พอบ่ได้พ่อแม่บ่ไล่จองสิว่ามันขี่
มาหามักอยู่บ่ แมน
กระถ่ายรูปส่งไปให้เบิ่งเฮ้ย มันคนละแบบเนาะมันสีฟ้าสีหยังใส่ให้ส่งไปเลย เอาอยู่นี่ เอา โอ้โห
ร้อย รถที่
อันใดลูกอันใด
คุณเจ้าน่ะต้องคันใหญ่ๆพู
เออ ใส่ลูก
อันนี้มันยังคันเล็กน้อยอยู่
ใส่ ตัวไหน
เก้าร้อยว่าสั่น เก้าร้อยบาทพี่น้อง
นี่คัตเตอร์
ใส่ใส่แบบจะหมักนะ
คัตเตอร์
นี่ นี่บ่ลอย หึ พอดีค่อยว่าเนาะ มันใหญ่โพด สีเขียวแล้วงาม อืม งามเนาะเฮ้ยเนาะ
ได้ลูก
หอมออันหอมอน่ะกะสินี่
เอาตัวนี้เนาะ
บ่สีฟ้ากับสีหยัง มันคือมีหลายสี อยากได้สีเขียว
เอาขึ้นเบิ้งขึ้นเบิ้ง
<laughs>
เอาตัวไหน
ที่คือสิ้นสองบ่
เอาตัวไหนลูกมันอันเดียวกันเด้
ลองที่หนึ่ง
บุกกล้าที่เปล่า เฮ้ยมิ้นขี่เมื่อ
ร้อยกี่ร้อย
หลีกอีกแล้วหลีกทางพ้น
เอาบ่ เอา เออบ่เอาก็บ่เอาจ่ายเงินไป
หมอหน่อยมาเลาะตลาดซื้อ ของกิน หมอมาออกรถใหม่หมอซื้อปลาเผาไปให้กิน ฉลองรถใหม่ กระปุ่นอันนี้ เอายังอีกเลย กระปุ่นอีกเลย
เดี๋ยวจะมุ่ง เดี๋ยวโตเดี๋ยว
อีลอยกินหมดแล้ว อ่าเตอ
อ๋อ ยังเหี่ยว
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พบกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ยนี่ก็ที่มัน
สบายดี
ปวดแขนเลย
<laughs>
เมื่อแล้วหมา
อ่าตัว
ใช้ลูกใช้ใช้
สียังบ่เลย
ใช้ลูกหลัง
ไปยัง พี่พี่ยังออกทางไป อืม ไปยังตามทางไป ยังเร็วๆ
อือ
ปลา
หมอหน่อยปวดชิงช่อง
อ่ะกูได้อ่ะ เดี๋ยวไป เขาหาลูกแวง
ปวดแห้งว่าสั่น
กูแห้งมาเลยกูแห้งจะไปสองกล่องไหม
ไปข่าวอยู่ดูเด้ ห้านนั้นลุงแหวงเจ้า
ปวดแห้งยังวะ
บ่ทัน